สบายดีจ้า สบายดีเด้อ มื้อนี้เรามาเที่ยว ตลาดน้ำนะคะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเนาะ เที่ยวไปไทยลาวพาลูกๆออกมาเที่ยวเปิดหูเปิดตาสักนิดนึงนะคะ โอ้ดูร้านนี้น่านั่งมากเลย มีซูเปอร์แมนด้วยนะคะ นี่นะคะ อยู่ใกล้แค่นี้นะ อยู่ที่สมุทรปราการนี่แหละ แต่ครั้งแรกที่เคยมา <laughs> ครั้งแรกที่เราเคยมานะเนี่ย ทั้งที่ว่าเราก็อยู่สมุทรปราการมา10 กว่าปีไม่เคยมากันเลย เดิน ได้ไอติมหลอดไอติมแท่งกันคนละแท่งสองแท่งแล้วก็เดิน ตอนนี้เราเข้ามาด้านในตัวตลาดน้ำด้านนะคะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเนาะ อะไรเขาจะซื้ออะไรอะ
ไม่กินดีกว่า
ฮะ จะกินไหมถ้ายังไม่กินก็เดินก่อน
โอ้โห
ถ้ายังไม่กินก็เดินก่อน ไปดูทางนู้นของกินเยอะนะ
กดของเล่นมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยของกินเยอะนะเนี่ย หาไหน เล็งก่อนว่าจะกินอะไร จะได้ไม่ต้องถือเยอะ
โอ้โห อยากกินอ่ะ
จะให้นมแพ้ไหม นู่น ให้นมแพ้ก็ไปข้างใน มีบ่อปลาคาร์ฟด้วย บ่อปลาคาร์ฟอยู่นู่น
ไปบอกปลาคาร์ฟก่อน
นี่บ่อปลาคาร์ฟ ไปดูก่อนลูก ไปดูก่อน
โอ้ยเต็มเลย
กินเลย อุ้ยหิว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  ดึงเบาๆ ดึงเบาๆ
ผมต้องจับมือมันเองเลย ตัวมันกระชาก โอ้โห
ได้ไหมลูก
มันกระชากมือเลย
เออกระชากนะ น้องกินดูดแรงนะ โอ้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  น้องไม่ต้องกลัวดิ นั่นหล่นอยู่ข้างล่างเก็บมาให้น้องกิน เออ เอาใกล้ๆ มันไม่กัด นี่อย่างนี้เลยเนี่ย เขาไม่กินมือเราเพราะว่าเขากินผัก กินพืชกินผัก
กลัวมันกัดอ่ะ
ไม่กัด อันนี้แก่ แก่ไม่กิน
แล้วมากินนะเนี่ย
แครอทกินแครอทไหมจะได้แก้มแดง
เอานี่ไหม
แครอท เขาดูต้นไม้ก่อน
ร้านพี่ห้อย ที่นอนห้อย 11
เดี๋ยวพ่อไปเดินดูต้นไม้ก่อนลูก อ่ะเดินลูกเดิน อ่ะเดินดู มะนาวแป้นด้วย มะยง ชมพู่มะเหมี่ยวมะยงชิด ดูสิพ่อจะได้ต้นไม้ติดไม้ติดมือไปไหม โอ้โหน้องบองน้องบอง น้องบองยืนเต้นขายเลย
น้องบอง
อ่ะเดินลูกเดิน เดินเดินเดิน
เอาต้องเอาไว้กันแดดเอาไว้
เท่าไหร่คะ โอเค ซื้อขนมไปฝากเด็กๆ ค่ะ
ไม่มีเวลาเอาไปเลยตั้งให้หมด
นี่เป็นกระจก แต่กระจกต้องทำความสะอาดหน่อยนะ อร่อยเหมือนกัน แต่ลูกถ้าจะกินไม่เป็น ปาลองชิมไหมลูก ไม่ชิมเหรอ แปลกๆเนาะ ครั้งแรกที่กินเมี่ยงคำก็อร่อยดีอยู่นะ ของกินถูกนะคะ ถ้าใครที่มาเดินเที่ยวตลาดน้ำ บางน้ำผึ้งเนาะ อีกคำหนึ่งคำหนึ่งอันนี้จะเป็นใบชะพู เมื่อกี้เราห่อไหมลูกไม่แน่ใจว่าเป็นใบอะไร เมื่อกี้เขาพูดอยู่แต่ว่าฟังไม่ถนัด พวกน้ำอย่างเงี้ย แก้วละ20 บาท แดงโซดาเนาะ ขับรถมากินไกลนะวันเนี้ย แต่ว่าก็ของกินถูกเนาะ นี่ตะโก้ กระทงละ10 บาท ซื้อไปฝากน้องๆที่ร้าน แล้วก็ขนมบ้าบิน กล่องละ35 3 กล่อง100ไส้มะพร้าวแน่นๆใหญ่ๆ แล้วก็ฝอยทองกรอบเนาะ ฝอยทองกรอบกล่องละ40 บาท
ตกลงมันมีไหม
ไม่รู้ <laughs> ตลาดมันกว้างมาก นี่เราเดินมาถึงโซนไหนแล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นโซนปลากัด
โอเคช่างเถอะขึ้นรถผมไม่เอาแล้ว
ก็เดินไปนี่ก็เดินไปรถนี่แหละลูก
ไม่เอายังไงก็หาไม่เจอหรอก
ถ้าไม่เจอก็แสดงว่าไม่มีมาขาย
ของกินแล้ว
คือตอนแรกอ่ะ
เอานี้
เขาเห็นในนี่ ในอะไรวะในเพจหรืออะไรเนี่ยแหละ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะมาซื้อน้ำผึ้ง แล้วตอนที่เราเดินมาเราเข้าตรงนั้นเราก็อ้อมไปเลย <laughs> ไม่เจอ เราเข้าผิดฝั่งโอ้
ก็จะเจอ
เอากินรังนี้เลยไหม
กระโดดขึ้นไปงับเลยได้ปะ
กระโดดขึ้นไปงับเลย หนูอยากได้รังผึ้งอยากได้รังผึ้งยังไง เล่นแล้วเขาก็ได้น้ำผึ้งของเขาสมใจนะ <laughs> เอากลับบ้านได้ เนี่ยถ้าตอนแรกเราเข้าตรงนี้เราเดินตรงไปก็เจอแล้วอ่ะ แต่เราไม่ได้ตรงไปเราเข้าไปในซอยนี้ก็เลยไม่เจอ ไป ในที่สุดก็ได้แล้วน้ำผึ้งนะคะ <laughs> กลับกันทีเนี้ย
ครับกลางทอง
ผิดคาดนะวันนี้สรุปแล้วก็คือไม่ได้ปั่นจักรยานเนาะเพราะว่า จักรยานเราไม่แน่ใจว่าเราเช่าตรงนี้แล้วเราต้องกลับมาคืนที่เดิมหรือเปล่า
ผมจะดีใจหรือร้องไห้ดี
หรือว่ากลับไปปั่นที่บ้านเราก็ได้ เพราะว่าถ้าปั่นจักรยานมันต้องเย็นๆน่ะ ตอนนี้มันร้อนเราจะปั่นจักรยานเราต้องมาเก็บจักรยานเขาด้วยนะ ใช่ป่ะ อาทิตย์นี้เนาะเที่ยวไปไทยลาวเราบุกหาของกินที่ไหน บุกหาของกินที่ตลาดน้ำไม่ใช่อัมพวาตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
ว่าจะเจอน้ำผึ้งอ่ะ
ก็จะเจอน้ำผึ้งเล่นกันเดินซะน่องแตกเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเที่ยวไปไทยลาวด้วยนะคะ
โหโคตรเหนื่อยเลยเนี่ย บายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะเดินไปเดินไป
เข้ามาทางนี้หน่อย
อ่ะ
บายบาย
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ